สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สามร้อยห้า เรื่องจำไม่เคยหยุด ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ สำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา สำนึกขอขมาต่อองค์เดิมของพวกเรา สำนึกขอขมาก็คือเอาแมคโครมาขุดสิ่งสกปรกของพวกเรา ขุดดินที่เป็นความโลภโกรธหลงของพวกเราขึ้นมา เรียกว่าสำนึกขอขมา ขอยอมรับความผิดบาปต่อองค์เดิมของพวกเรา ถ้าไม่ยอมรับความผิดบาปก็ไม่สามารถผันความผิดบาปที่อยู่ในอัตตารับรู้ที่เป็นความโลภโกรธหลงของพวกเรา ดังนั้นความโลภโกรธหลง คิดเพ้อฝัน ยึดติดแบ่งแยกทั้งปวง ข้าพเจ้าขอรับผิดทั้งหมด ถ้าไม่รับผิดก็ไม่สามารถผันข้างในความว่างที่เรายึดติดอัตตาตัวฉัน ยึดติดธรรมวิถี มันจะติดอยู่ลึกมากและแน่นมาก เพราะอนันตชาติมา ล้วนได้จับยึดเสียงและรูปลักษณ์ไว้มากมายอยู่ข้างในอัตตารับรู้พัวพันกัน ดังนั้นการบำเพ็ญและดำเนินปฏิบัติ ก็คือหาเจอสภาวะดั้งเดิมของพวกเรากลับคืนมา อนันตชาติมาแล้ว พวกเราล้วนใช้สิ่งที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง เพราะสิ่งที่อัตตารับรู้ยึดติดเสียงและรูปลักษณ์มากมายนับไม่ถ้วน เสียงและรูปลักษณ์สามารถกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ความจำ เมล็ดพันธุ์ความจำปรากฏเสียงและรูปลักษณ์ อนันตชาติมาตาของพวกเรากระพริบไม่หยุด ปากกับเสียงและรูปลักษณ์พูดไม่หยุด ไม่เคยหยุด ปากขยับตลอด เสียงก็ออกมาตลอด ตาก็ปิดเรื่อย อายตนะทั้งหกก็จำตลอด จำอยู่ที่ไหน จำอยู่ข้างในความว่าง เพราะว่าสมองมันไม่สามารถจำ สมองมันคือเครื่องมือชนิดหนึ่งที่มีรูปลักษณ์ลักษณะเท่านั้น ไม่สามารถจำ มันอยู่ในความว่าง มันให้ความว่างห่อหุ้มไว้แล้ว สมองจะจำได้อย่างไร มีสุภาษิตหนึ่งกล่าวว่า สมองเธอเคลื่อนไหว สมองเธอเสียแล้ว สมองของเธอไม่สามารถจำแล้ว นั่นคืออวิชชาความไม่รู้ นั่นคือวิธีคิดของคนทั่วไป อัตตารับรู้ที่อยู่ในความว่างจึงสามารถจำ ทั้งปวงในฟ้าดิน แต่ละความจำ จำเสียงและรูปลักษณ์ไม่เหมือนกัน พูดถึงตาที่ต้องปิดเปิดปิด ขณะที่พวกเราฟังเพลง เต้นรำ อ่านหนังสือ ตาก็ปิดปิดเปิดเปิด เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดไม่หยุด เพราะอะไร กำลังจำ อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ จำรูปลักษณ์อยู่ข้างในความว่าง ฉันตั้งแต่เช้าจนเย็นต้องไปโรงเรียน จากชั้นมัธยมเรียนจนถึงมหาบัณฑิต เรียนอะไร เรียนความจำที่อยู่ข้างในความว่าง เรียนสิ่งที่อยู่ในความจำ เพราะอนันตชาติมาพวกเราล้วนจำความมี เธอเรียนถึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักปราชญา เหมือนกันต้องเผาต้องฝัง เพราะจำความมี เธอไม่รู้รูปลักษณ์ดั้งเดิมของความจำคือมีไม่มี สภาวะดั้งเดิมของความจำ มันคือมีอย่างแยบยล มันไม่ให้เธอยึดความมี ถ้ายึดความมี ท่ามกลางความมี มันเกิดการยึดติดซึ่งกัน เธอก็แจ้งดูสิ พวกเราจะหาเจอสภาวะดั้งเดิมได้ ต้องรู้แจ้ง ต้องตื่นรู้ไม่มีอะไรที่ไม่รู้ ต้องรู้แจ้งไม่มีสิ่งใดไม่แจ้ง รู้แจ้งเข้าไปถึงข้างในความว่าง มีความจำ พวกเราอนันตชาติมาล้วนอยู่ข้างในความว่าง อัตตารับรู้เกิดใจเกิดความคิด กำลังแสดงพฤติกรรม การกระทำ ก่อเกิดทั้งโลก สร้างแรงเหตุ และรูปลักษณ์ตอบสนองไม่เหมือนกัน ล้วนมาจากตรงนั้น มันคือต้นกำเนิด แต่ว่าเรื่องที่พวกเราจำ ล้วนคือเสียง ภาษา และรูปลักษณะในจักรวาล สรุปรวบยอดอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ เป็นเสียงและรูปลักษณ์ พวกเราต้องการหาเจอสภาวะดั้งเดิม พวกเราต้องขอบคุณและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ฟ้าเบื้องบน บารมีธรรมพระบรรพจารย์ ได้รับการบอกกล่าวจากพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ถึงความจำที่เป็นความจำดั้งเดิม ก็คือกลับคืนสู่จุดสมดุลมีไม่มีของพวกเราเอง มีไม่มีเปรียบเหมือนดังพวกเราทานข้าววันละสามมื้อ เธอไม่ทานข้าวก็หิว หิวตาย เธอไม่กินมีไม่มี เธออยากกินความมี เธอต้องจำไว้ เห็นความมีก็ต้องอยู่กับไฟ เห็นความมีก็ต้องอยู่กับหนอน เห็นความมีก็ต้องอยู่กับโลงศพ เพราะว่าฟ้าดินจักรวาลไม่มีหนึ่งความมี แต่ว่าพวกเราล้วนมีชีวิตอยู่กับเสียงและรูปลักษณ์ พวกเรามีชีวิตอยู่ในฟ้าดินจักรวาล พวกเราก็จำเสียงและรูปลักษณ์ในจักรวาลไม่เคยหยุด อะไรไม่เคยหยุด ความจำของเธอไม่เคยหยุด เสียงและรูปลักษณ์ของเธอไม่เคยหยุด ปากกับเสียงที่พูดไม่เคยหยุด ตาปิดไม่เคยหยุด หยุดไม่ได้ ช่วงชิงทุกวินาที พวกเราจำทุกวินาที พวกเราไม่เข้าใจอยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง มันจัดแต่งรูปลักษณะทั่วร่างกายของพวกเรา ตัวอย่างเช่น พวกเราขับรถ ฉันจำสิ่งที่อัตตารับรู้ขับรถ อัตตารับรู้ขับรถ ร่างกายก็ขยับเคลื่อนไหวไปมา เคลื่อนไหวไปไหน เคลื่อนไหวไปที่สิ่งที่อัตตารับรู้ ต่อเนื่องกันทุกขณะ ล้วนจำอยู่ที่สิ่งที่อัตตารับรู้ สถานที่ที่เธอต้องการไป ไม่เคยหยุด เขาจำอยู่ข้างในความว่าง จึงสามารถจำได้ ความมีจะจำได้อย่างไร ความมีแค่เป็นร่างธรรมวิถีให้เธอใช้เท่านั้นเอง ความมีคือธรรมกายแยบยล รูปกายแยบยล แต่พวกเราไม่แยบยลเสียแล้ว เพราะพวกเราจำว่ามี มันก็เกิดยึดติดความมี ใจเธอก็จะทุกข์ ใจทุกข์มากทนไม่ไหว เสียใจมาก ไม่สบายใจมาก เพราะฉันจำความมี เธอไม่รู้เบื้องหลังของความมี คือมีไม่มี เห็นความมีมันต้องมีไม่มี จุดนี้พวกเราต้องชัดเจนมากๆ ต้องเข้าใจอย่างมาก และตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ไปรู้จักมันอย่างชัดเจน เธอตั้งแต่เช้าจนค่ำ ทุกความจำที่เธอจำ ให้เธอรู้ ให้เธอใช้ ให้เธอจำไร้ขอบเขต ใช้ไร้ขอบเขต รู้ไร้ขอบเขต แต่ว่าจำนวนไร้ขอบเขตนั้น ล้วนคือมีไม่มี ไม่มีหนึ่งความมี ถ้ามี พวกเราก็ต้องเจ็บปวด มีปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ ปัจจัยดับ ปัจจัยเกิด ต้องเปลี่ยนร่างมาเกิดอีก ถ้ามี เขาต้องเกิดไม่หยุด ตายไม่หยุด กรรมตอบสนองไม่หยุด ทุกเจ็บปวดไม่หยุด ต้องร้องไห้ เศร้าโศก เสียใจไม่หยุด เพราะอะไร เพราะข้างในความจำนั้นมีสิ่งที่ฉันรับรู้ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ พวกเราจำไม่หยุด เธอจำได้จำไปเลย แต่ไม่มีหนึ่งความจำเป็นความมีอยู่ พวกเราสามารถมองเห็นรูปลักษณ์บนท้องฟ้า รูปลักษณ์บนผืนดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี รูปลักษณ์เรื่องราว รูปลักษณ์สิ่งของ รูปลักษณ์ชื่อต่างๆ ทั้งหมดพวกเราสามารถจำได้ รูปลักษณ์ที่สามารถจำได้ ล้วนคือมีไม่มี พันพระสูตร หมื่นคัมภีร์ ล้วนคือมีไม่มี เสียงและรูปลักษณ์ที่จำได้ ล้วนคือมีไม่มี ถ้ามีเธอต้องตกตะลึงแน่ เธอไปเอาความมีมาต่อสู้ดิ้นรน ดังนั้นใจของพวกเราจึงต้องเจ็บปวด เกิดการแบ่งแยกมากมาย จึงต้องจำยอม เพราะใจมีสี่สภาวะ ใจมองไม่เห็น ใจไม่หยุด เห็นรูปลักษณ์ก็เห็นใจ รูปลักษณ์โผล่มาใจก็ปรากฏ ร้ายกาจไหมล่ะ รูปลักษณ์นั้นคือมีไม่มี ทุกท่านต้องไปตื่นรู้ ไปรู้แจ้ง รูปลักษณ์ในจักรวาลอันไหนไม่ใช่มีไม่มี มันให้เธอใช้เท่านั้นเอง มันคือรูปลักษณ์ส่วนรวม ธรรมวิถีส่วนรวม หลักธรรมส่วนรวม รูปลักษณ์ส่วนรวมคือพวกเราจำมีไม่มี เรียกว่ารูปลักษณ์ส่วนรวม ถ้าเสียงและรูปลักษณ์เป็นความมี ก็ไม่ใช่รูปลักษณ์ส่วนรวม กลายเป็นรูปลักษณ์ส่วนตน เธอก็จะทุกข์ รับกรรมตอบสนอง เพราะแรงที่สร้างเหตุไว้แสดงผลออกมา เธอดูท่ามกลางฟ้าดินจักรวาล แต่ละคนมีปัจจัยตอบสนองจากแรงสร้างเหตุที่ต้องรับผลกรรมสนองไม่เหมือนกัน เพราะความจำนั้นมีสภาวะไม่เหมือนกัน ดังนั้นทั้งฟ้าดินแต่ละคนต้องรับกรรมตอบสนองไม่เหมือนกัน แต่ละคนมีสภาวะของความคิดไม่เหมือนกัน เพราะข้างในความจำมันคือมีไม่มี แต่เขาเกิดจำมี คนเรามีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคต อดีตของพวกเราขนาดนี้คือมีไม่มี ปัจจุบันของพวกเราขนาดนี้คือมีไม่มี อนาคตคือมีไม่มี ไม่เคยหยุด เธออยากมี มันมีไม่มี ช่วยให้เธอสมดุล เพราะมีไม่มีคือจุดสมดุล ทำให้อะไรสมดุล ทำความมีของเธอให้สมดุล ถ้าเธอเห็นแต่ความมี ความมีก็เห็นโลงศพ ความมีก็เห็นห้องคลอด ความมีก็เห็นห้องดับจิต เพราะอนันตชาติมาพวกเราลุ่มหลง ไม่มีคนสอน พ่อแม่ก็ไม่ได้สอนพวกเราให้พ้นการเกิดตายอย่างไร ทำอย่างไรไม่เกิดไม่ตาย ทำอย่างไรไม่มาไม่ไป ทำอย่างไรไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ไม่มีคนสอนพวกเรา พวกเรารู้แต่ความมี เธอก็ดู ทั้งโลก เด็กๆไปโรงเรียน ไปศึกษาเรียนรู้อะไร เรียนรู้ความมี สิ่งที่ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็มีไม่มี เธอก็เปิดมหาปัญญาแล้ว แต่ว่าส่วนมากล้วนเรียนรู้ความมี นั่นเรียกว่าโลกของความรู้ นั่นไม่สามารถหลุดพ้น ไม่สามารถตัดความทุกข์ ไม่สามารถตัดความกลุ้มกังวล ไม่สามารถตัดการเกิดตายได้ เขาไม่รู้ว่าปิดตาไม่หยุด ปากพูดไม่หยุด เสียงออกมาไม่หมด อยู่ตรงไหน อยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง อยู่ที่ความจำข้างในความว่าง มีการจำก็มีเสียงและรูปลักษณ์ มีเสียงและรูปลักษณ์ก็มีความจำ ความจำนั้นมีมากมายไร้ขอบเขต มีความจำดี ความจำชั่ว ความจำอวิชชา ความจำซ้ำ ความจำเห็นแก่ตัว สัตว์ก็มีความจำ ความจำของสัตว์คือความจำอวิชชา เช้านี้ข้าพเจ้ามาจุดประกายปัญญาซึ่งกันและกัน สัมผัสจิตใจซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกัน อบอุ้มซึ่งกัน มาสำนึกคุณซึ่งกัน ยอมรับผิดด้วยกัน ยอมรับผิดก็สามารถสลายความผิด จิตใจก็จะกว้างใหญ่ มีความรู้สึกโชคดี มีความสุข พวกเราเป็นมนุษย์ ถ้าไม่มีความสุข ไม่มีความสมบูรณ์ ไม่มีความเข้าใจ เป็นมนุษย์ก็สูญเปล่า กลายเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม มีกลอุบาย ก็ตกอยู่ในความตกต่ำย่ำแย่ เหมือนไก่ที่ถูกขังอยู่ในกรงไก่ ดังนั้นหากข้าพเจ้าพูดไม่น่าฟัง เสียมารยาท ขอองค์เดิมทุกท่าน โปรดยกโทษให้อภัยแล้วให้อภัยอีก ข้าพเจ้ายอมรับผิดทั้งหมด การยอมรับผิดคือความโชคดีที่สุด เสวยสุขที่สุด มีความสุขที่สุด สำนึกคุณและขอบคุณทุกท่าน